สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น vlog คิว แอนด์ เอ อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าแต่ละคลิปก็จะมีคำถามถามเยอะเลยนะครับ วันนี้จะมา พูดกับเจียว เหมือนแบบว่าคล้ายๆถามเจียวดีกว่า เพราะว่าที่จริงคนถามก็เหมือนถามเจียวนั่นแหละนะฮะว่า เอ๊ะทำไม ลูกแต่ละคนมีการวางแผนยังไงเหรอ ทำไมคนนั้นต้องคลอดจีน คนนี้ต้องคลอดไทย แล้ว เอ่อค่าใช้จ่าย ในการคลอดลูกมัน มันต่างกันไหมที่จีนมันเท่าไหร่หรือว่ายังไงนะฮะ น้องซีซีนี่
โคตรจริง
อ่าน้องซีซีนี่คลอดที่จีนนะฮะ ก็คือคลอดที่เมือง lijiang ที่เนี่ยแหละ เหมือนตอนเนี้ยผมก็อยู่อยู่ที่ lijiang ประเทศจีนนะฮะ ทำไมคลอดที่จีน
ก็ ก็ไม่ได้วางแผนอะไรนะคะ ก็ตอนนั้นที่จะข้ออยู่ที่ไหนก็ข้อที่นู่นเนี่ยก็ไม่ได้วางตั้งใจวางแผนอะไรเนี่ย
เอ่อ ตอนนั้นตอนนั้นก็คือผมเองก็
ส่วนใหญ่อยู่จีน
อยู่ส่วนใหญ่อยู่จีนด้วยไม่ แทบจะไม่ได้กลับไทยเลยนะฮะแล้วก็ก็คือตอนนั้นก็คือน้องทีซีก็คือไม่ได้คิดว่าจะไปคลอดไทยเลยเพราะว่าตอนนั้นอยู่จีนตลอดไง
ส่วนใหญ่อยู่จีนตลอด
ก็คือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าวางแผนต้องคลอดที่ไหนเลยก็คืออยู่จีนก็เลยคลอดที่จีนนะตอนนั้นน่ะเออน้องทีซีก็คลอดคลอดที่จีน ทีเนี้ยสโนเนี่ย
ข้อที่ไทย
ก็คลอดที่ไทยเพราะว่าตอนนั้นส่วนใหญ่อยู่ที่ไทย
เพราะว่าตอนนั้นส่วนใหญ่ก็อยู่ไทย
ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมาคลอดที่จีน <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับทีเนี้ยคนที่สามที่อยู่ในท้องเนี่ย คนนี้ก็ไม่ได้เอ้ยที่จริงที่จริงคนที่สามที่อยู่ในท้องเนี่ย
ถ้าตามแผนแล้วเนาะ
ปกติเราต้องกลับไปตั้งนานแล้ว
เพราะชีชีต้องเรียนไง
เออซีซีต้องเรียนหนังสือไง แต่ติดเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่ได้กลับ นะแล้วก็คิดว่าจะได้กลับนะก็ดูมาเป็นแบบว่า ดูมาเป็นเดือนเป็นเดือนเลยอ่ะโอ้ก็ดูเหมือนจะได้กลับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับอีกแล้วนะก็ผมคิดว่าก็คง ผิดแผนนะผมคิดว่าเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยผมคิดว่าคุณ คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าคุณต้องมีอะไรที่ผิดแผน
พี่แผนมาด้วย
ไม่มีผิดแผนน้อยก็ต้องมีผิดแผนมากนะมันต้องมีสักหน่อยแหละทุกคนจะต้องต้องมีเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนไงนะแล้วก็บางบางอย่างนี่กระทบหนักบางอย่างกระทบน้อยอย่างผมเองก็ ที่จริงมันก็เหมือนจะกระทบหนักแต่พอดีว่างานของผมเป็นงานออนไลน์มันก็เลย ผมทำงานที่ไหนก็ได้ก็เลย ก็เลยกระทบน้อยหน่อย
พอดีการเรียนของชีชีก็ออนไลน์เนาะก็เลย
นะฮะ เออแล้วการเรียนของทีซีสุดท้ายก็เขาก็ออนไลน์
ก็เลย
ก็เลย
ไม่ค่อยมีอะไร
ก็ไม่เป็นไร เออทีนี้พอไม่ได้กลับตอนแรกกะว่าก็คือไม่ได้วางแผนอะไรก็คือกะว่าที่จริงมันมันต้องกลับไทยอยู่แล้วเวลานั้นก็คือจะคลอดที่ไทยเฉยๆแต่ตอนนี้มันกลับไม่ได้ก็คือคลอดที่จีนแค่นั้นเลย นะฮะก็ก็จะคลอดที่จีนทีนี้ พูดเรื่องค่าใช้จ่ายดีกว่าเพราะว่าคนก็ถามมาว่าอ่ะแล้วค่าใช้จ่ายมันต่างกันไหมที่จีนที่ไทยอ่ะ
ที่ พอดีที่นี่มันเป็น โรงพยาบาล เอ่อของรัฐบาล
อ๋อ
เอ่อถ้าถ้าเป็นแบบเอกชนที่ดีหน่อยก็ต้องไปพวกคุนหมิงอย่างเนี้ย
ที่ลี่เจียง อ๋อ
มันตอนนั้นมันค่าใช้จ่ายแพงแต่ถ้าเป็นของรัฐบาลก็คือ ถ้าเทียบซีซีกับเฉาเฉวยแล้วก็อาจจะ ต่างกันครึ่งหนึ่งอ่ะ ที่ตอนนั้นที่โคตรซีซีก็ประมาณห้าหกพันหยวนอย่างเนี้ย
เอ่อคูณห้าเข้าไปนะก็ประมาณสองหมื่นห้าถึงสามหมื่นอันนั้นเขาของซีซีเนี่ยคลอดธรรมชาตินะมันก็เลยก็เลยไม่แพงด้วยแล้ว
ถูกกว่าหน่อยเออ
แล้วเป็นโรงโรงพยาบาลรัฐแต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะงง คือที่ lijiang เนี่ยไม่มีโรงพยาบาลเอกชนที่เขาคลอดได้ที่ทำคลอดได้ถูกไหม
ตอนนี้เริ่มมีแล้วแต่มัน
อ๋อ
ดูเหมือนไม่ค่อย
อ๋อมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เล็ก ก็จะไปสู้โรงพยาบาลรัฐที่เป็นเป็นมาตรฐานไม่ได้
มาตรฐาน กลัวไง
นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ๆและดูทันสมัยเนี่ยที่นี่ไม่มี
<laughs> ต้องไปขึ้นไปที่คุนหมิง
อ่าก็เลยต้องเลือก ก็เลยจำเป็นคือแล้วเวลาถ้าจะจะเดินทางไปคลอดที่คุนหมิงมันก็เหมือนแบบว่า เอ่อกรุงเทพเชียงใหม่ นะหรือว่ากรุงเทพภูเก็ตเงี้ยกรุงเทพขอนแก่นอะไรเงี้ยคือต้องเดินทางไปถ้านั่งเครื่อง
ไม่ค่อยสั
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ชั่วโมง
ก็เหมือนเออ
ห้า ชั่วโมงหนึ่งพอดี
เออเนี่ยนะมันมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะก็เลยกะว่าคลอดที่นี่แล้วกัน อ๋อของซีซีเนี่ยประมาณห้าพันถึงหกพันหยวนก็ประมาณ
อันนี้คือโคตรธรรมชาติ
คลอดธรรมชาติ
ถ้าผัดก็อาจจะขึ้นไปถึงเจ็ดแปดพันอย่างเนี้ย
เจ็ดแปดพันเก้าพันนะก็ประมาณเอ่อ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นเอางี้ดีกว่า
อืม
เอ่อประมาณสี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทหรือว่าหกหมื่นนะเพราะว่า มันจะมีค่าห้องค่าอะไรด้วยป่ะ
มีแต่มันเป็นห้องห้องรวมไหม
เออก็ห้องไม่รวมก็มีนี่นะ
ห้องไม่รวมก็คือ มีห้องเดี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่โคชซีซีมีแค่ห้องสองคนที่น้อยที่สุดนอกจากนี้สี่ห้าคน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยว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 คือที่ที่ให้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 คุณเข้าใจกันก่อนว่าที่ประเทศจีนเนี่ย
คนเยอะ
คนเยอะมากนะฮะคนเยอะมากแบบว่าโรงพยาบาล
ไม่ไม่พอ
ไม่ไม่ค่อยไม่พอบุคลากรไม่พอที่คุณเห็นว่าประเทศไทยอ่ะเห็นว่าบางทีบุคลากรเกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยไม่พอนะแต่ที่จีนนี่หนักกว่านะไม่พอมากๆรวมทั้งห้องอะไรพวกเนี้ยตอนนั้นคลอดที่จีซีก็คือ เออรู้สึกว่าก็นอนห้องรวมไปนะเพราะว่ามัน
สี่คน
มันไม่มีห้องมันห้องที่มันว่างมันไม่มีแต่ทีเนี้ย คราวเนี้ยเอ่อของสโนเนี่ยมันจะจะต้องผ่านะครับเพราะว่าคนที่สอง เอ้ยไม่ใช่ของสโนผ่าดิ
คน
สโนผ่าคนเนี้ยก็เลยต้องผ่าด้วยเพราะว่าถ้าผ่าแล้วก็ต้องผ่าอีกถูกไหมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วซึ่ง
อันนั้นอะมีห้องเดียว
เดี๋ยวน่าน่าจะมีห้องเดี่ยวละนะแต่ทีเนี้ยสรุปก็คือนะฮะ เอ่อค่าใช้จ่ายในการคลอดลูกของเมือง lijiang ประเทศจีนซึ่งเมือง lijiang เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเมืองที่ค่าใช้จ่ายแพงเท่าไหร่ ก็ถือว่าอยู่ในระดับ
กลาง
กลางกลางกลางดีกว่าเนาะเพราะว่าที่ถูกกว่านี้ก็มี lijiang นี่ถือว่ากลางกลางนะฮะก็จะราคาก็ ผมว่านะพอๆที่ไทย ที่เป็นรัฐนะที่เป็นโรงพยาบาลรัฐเพราะว่าของ lijiang ตัวนี้เราพูดถึงก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลนะถ้าเกิดโรงพยาบาลของรัฐที่ประเทศไทยก็น่าจะใกล้เคียงกันบวกลบนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ๆเอกชน
เอ่อผมว่านะถ้าเป็นโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยของที่จีน
สองเท่ากว่า
ของที่จีนโดยเฉลี่ยจะแพงกว่าไทย
ใช่
อ่าโดยเฉลี่ยจะแพงกว่าไทย ดังนั้นถ้าคุณเห็นโรงพยาบาลที่ประเทศไทยนะฮะที่เป็นเอกชนเนี่ยแล้วเห็นคนจีนทำไมบอกโหไปเยอะกันจังเลย ก็เพราะว่ามาตรฐาน
ดีกว่า
ดีกว่าแล้วถูกไงคือเออ
บริการดีกว่าสำหรับ เทียบกับของที่นี่คือถูกไง
เออ เออสำหรับก็คือในระดับเดียวกัน ของไทยจะถูกกว่า นะฮะเออมันมันก็เหมือนแบบอันนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยเกี่ยวกับงานโรงแรมนะเมื่อกี้โรงพยาบาลเกี่ยวกับโรงแรมก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามาตรฐานเดียวกันสี่ดาวแบบสากลนะเอาแบบสี่ดาวแบบสากลหรือว่าห้าดาวแบบสากลเนี่ยนะ ที่ไทยจะดีกว่านะทั้งๆที่เป็นมาตรฐานสากลแล้วนะแต่ว่ามันก็จะแบบว่าการตกแต่งอะไรก็จะสวยงามกว่าอะไรเนี่ยมันจะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกๆหน่อยนะของจีนนะฮะดังนั้นของไทยเรื่องการบริการเห็นไหมโรงพยาบาลก็เกี่ยวกับการบริการใช่ไหมฮะโรงแรมก็เกี่ยวกับการบริการดังนั้นประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องการบริการอยู่แล้วทั่วโลกประเทศไทยขึ้นชื่อมาก
โรงพยาบาลรัฐบาลของไทยเขามีเข้าให้เปล่ามีหรือเปล่า
อืม รวมอยู่แล้ว
อืมที่นี่
ที่นี่ไม่รวมไม่รวมค่าข้าว
คือถ้าเป็น คือทั้งสามมื้ออะ
อืม
ต้องมีคนทำกับข้าวจากที่บ้านไปส่งให้
อ่า อ่า
ถึงที่โรงพยาบาล
อืม
นี่เนี่ยมันแล้วก็ไม่มีไม่มีคนเฝ้าด้วยนะพวกพยาบาลคือมาดูแลเรื่องยาเรื่องอะไรเฉยๆคือ
อืม อ่า
เวลาไปนอนหรือว่าทำนั่นทำนี่ของเด็กอ่ะ
อืม
ต้องมีคนในบ้านไปช่วยทำของของซีซีตอนนั้นคือแม่ไง
อืม
แล้วก็ของเฉาเฉียก็ตอนนั้นก็คือพยาบาลทำให้หมด
อืม
ครั้งนี้ก็กะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฉียวแฉคือสโนนะฮะ <laughs> คือชื่อจีนอ่ะ
ชื่อ ครั้งนี้ก็กะจะ
เขาแต่แต่คราวนี้คราวนี้คราวนี้คือทางผมเนี่ยคือจ้างคนมาดูแลในในช่วงช่วงเดือนเขาเรียกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าเย่สาว
จ้าง 月嫂月嫂
เย่สาวเย่แปลว่าเดือนนั่นแหละสาวก็คือหมายถึงว่าดูแลช่วงคือเป็นคำเฉพาะ
อันนี้เป็นอาชีพอาชีพโดยเฉพาะเลย
นะฮะเป็นอาชีพ ที่ประเทศไทยไม่มีนะ
ตอนนั้นหาที่ไทยแล้วหาไม่ได้
คือ ที่ไทยหาไม่ได้นะฮะคือเขาเป็นอาชีพรับจ้างดูแลเด็กช่วง
ในเดือนกับแม่
ที่แม่ อยู่เดือนเลยนะ
โดยเฉพาะเลย
และเขามีการอบรมเขามีอะไรเลยนะไม่ได้มั่วเลยนะคือเป็นมืออาชีพเลยผมว่าอาชีพนี้น่าจะมีที่ไทยด้วยเพราะว่า
แบ่งระดับด้วยนะคือระ
อืม มีเลเวล
ระดับเออ
เขามีเลเวลคือยิ่งทำงานนานก็จะระดับสูงมากขึ้นแล้วก็จะแพงมากขึ้น
สูง แล้วเขา มีใบต่างๆอะไรอย่างเนี้ยเรื่องที่ดูแลแม่เอ่อดูแลเด็กให้ฝึกเด็กนอนก็คือในเดือนเขาก็จะปรับเวลาของเด็กตอนกลางคืนอ่ะ
อืม อืม
ไม่ให้ตื่นบ่อยอย่างเนี้ยเด็กก็นอนกับเขา <laughs> เราก็จะสบายหน่อย
อืม คือของประเทศไทยจะมีประมาณว่าแบบ มีพี่เลี้ยงมาจัดการเรื่องดูแล เหมือนแบบดูแลนมเรื่องนมเรื่องอะไรเฉยๆแต่ว่าอันนี้คือเขาดูแลให้เหมือนแม่ยกเว้นนมเฉยๆนมก็คือถ้าถ้าถ้าเลี้ยงเลี้ยงด้วยนมนมนมของแม่แม่ก็จะ
ทุกอย่าง
บีบไว้ อ่าบีบไว้แล้วเขาก็ไปจัดการป้อนให้เอง
ให้ตามเวลา
คือเอาเงี้ยทำเหมือนแม่เลยยกเว้นนมเป็นนมของแม่เฉย แค่นั้นเลยนะฮะโอ้โหอันนี้คือถือว่าราคาต้องบอกราคาด้วยเท่าไหร่
ก็
หนึ่งเดือนประมาณอืม
ก็ก็ไม่ถูกนะ ก็ที่เราจ้างมาเอ่อที่ตอนนี้จองไว้เนาะคนนั้นมันระดับ
อืม
ระดับ สูงนิดนึงอ่ะเดือนหนึ่ง ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหยวน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหยวน
แล้วเราต้องจัดการที่นอนที่นอนของเขาเอ่อกินข้าวกินกับเราก็คือนี่แค่ค่าจ้าง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหยวนก็ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าบาทห้าหมื่นห้าพันบาทนะถ้าคูณห้า
ยี่สิบห้าวันนะ
เอ่อยี่สิบห้าวันเพราะว่าเขาต้องมีวันหยุดอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ เออก็ห้าหมื่นกว่าบาทแต่เมื่อก่อนคนก็ไม่ค่อยใช้แต่เดี๋ยวนี้
อืม
คนจีนที่คลอดลูกใหม่ๆเนี่ยเริ่มใช้มากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มใช้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะ
รู้สึกสะดวกอะ
รู้สึกว่าสะดวกนะเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลด้วยไงจุดสำคัญคือเหมือนที่บอกเมื่อกี้ปกติต้องเอาคนของตัวเองมาดูแลแล้วก็
แล้วดีด้วย
หลังๆมาทุกคนก็ยุ่งกันหมดนะคนก็เริ่มใช้มากขึ้นนะฮะ
อืม
โอเคคำตอบในวันนี้ ก็น่าจะได้ละ <laughs> น่าจะโอเคน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะว่าทำไมคนนั้นเกิดที่นั่นที่นี่นะไทยจีน แล้วก็ราคาก็บอกไปหมดแล้วนะครับก็ถ้ายังมีคำถามที่ยังอยากจะถามอยู่ก็คอมเมนต์ถามกันล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ายังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมไว้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยกดไว้ก่อนเพราะว่าเวลามันมีคลิปมันจะเตือนไปที่มือถือหรือว่าที่คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับคลิปแบบนี้จะมีเสาร์อาทิตย์นะเป็น vlog ปกติจะพาเที่ยวนะฮะพาเที่ยวพากินทั้งไทยและจีนนะแต่ช่วงนี้จะอยู่จีนมันหลายเดือนแล้วล่ะนะฮะแล้วก็ vlog อันนี้ก็คือเหมือน คิว แอนด์ เอ นะที่สงสัยก็เลยถามกันมาก็เลย จัดการตอบให้หายสงสัยซะนะครับส่วนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะสอนเรื่องการหาเงินการทำธุรกิจนะครับจากประสบการณ์ของผมเองยังไงก็ติดตามกันได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้าครับ